โอเค ตัดจากเมื่อกี้นะผม Welcome back Minecraft Map นะฮะ Legendary เอ้ย Planetary นะ Confinement Confinement นะฮะ ต่อจาก episode ที่แล้วที่เราได้ทำการฟาร์มตรงนี้ไปนะฮะ แป๊บเดียวเองเมื่อกี้ อือหือ เรามี charcoal ฮะ เดี๋ยวเราต้องทำท็อตปักแล้ว คอน คอน เอาเอายับยับยับ โอเค ทอดมาปุ๊บ เยี่ยม ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีมี charcoal อยู่อีก มี coal อยู่อีกนิดนึงไหมหรอ โอเค coal ใส่ นี่ใส่ ปึ๊บ เอานี่ใส่เลย หกสิบสี่ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วดก โอ้โห อะไร creeper อะไร creeper อะไร อย่ามา ไม่เอา อะไร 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 creeper creeper ว่าไง เออ ตาย ตายหมด ตายหมด เยี่ยม เย็บ very good โอเค เก็บ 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 เลเวล เก็บ เลเวล เก็บ เลเวล โอเค เฮ้ย ตรงนู้นมีนี่ด้วย เยี่ยมเลย เยี่ยม ขอบคุณ crush sapling apple dude thank you thank you เอ่อ โอเค น่าจะพอละ เดี๋ยวลองหัวหมอหน่อยสิ นี่หนึ่งอันปุ๊บ เก็บมา จึ๊บ โอเค ใส่ไป แล้วก็เอา bucket ฟึบ เยี่ยม โอ้ very good dude โอเค เราลองฟาร์มน้ำได้ไหม What? อืม น้ำกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อันนี้สามารถทำได้หรือเปล่าวะ อยากให้มันฟาร์มน้ำได้อะ เออ เออ จะได้ไหมนะ ลองดูหน่อย ลอง ลองดูอีกครั้ง ลองดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีปัญหา ฮึบ ได้ไหม ไม่ ไม่ได้จริงๆฮะ โอเค ถือว่าเราลองไปนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร sapling แค่ <laughs> แค่สิบแปดอัน เย็บ โอ้โห สุดยอดมากฮะ นี่คือการ นี่คือการทดลองให้ดูนะฮะ หลายคนงงอาจจะแบบงง เออ ปั๊มน้ำนี้มันปั๊มไม่ได้ โอเค เอ้ย เหนื่อยใจ โอ้ เมื่อกี้ต้อง ต้อง ต้องเท่าไหร่ ตั้งหกขวดนะฮะ โห เท่าไหร่ หกห้าสามสิบ ลดอุณหภูมิได้สามสิบเลยเมื่อกี้ ฟิกอยู่มาก ไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ได้ อืม ปักท็อตไป ปักท็อตไป โอเค เราก็ฟาร์มต่อฮะ ช่างมัน ช่างมัน อะไรมาแล้วแล้วก็แล้วไปฮะ อะไรไม่รู้แล้วแล้วแล้วไป โอ้ยชุดเริ่มเริ่มจะพังแล้ว ไม่ได้ละ โอเค อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบห้า มึงวนอยู่เงี้ย อุณหภูมิร่างกายเราอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะฮะ โอเค เข้าใจละ เย็บ เย็บ เดี๋ยวนะ dirt โอเค dirt มีตรงนู้นอันหนึ่ง sapling sap sapling โอเค ใช้สองอัน โอ้ คุ้ม คุ้มค่าทุกนาที เอาอีกอันหนึ่ง แปะตรงนี้ซะ แปะตรงนี้ ปึ๊บ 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 come on โอเค เยี่ยม เราก็ต้องฟาร์ม ฟาร์ม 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 จริงๆมันไม่ตรงประเด็นนะ ไม่ตรงกับประเด็นกับเจ้าไอ้นี่เลย อ่า เจ้าไอ้ไอ้นี่เลยนะฮะ ไม่ตรง ไม่ตรงเลยสักนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเอานี่ก่อน เอาให้มันร่วงก่อน เอาให้มันได้ sapling อีกสักเก้าอันนะฮะ <laughs> ช่วงนี้เป็นไม่ได้ละ ต้องได้เยอะๆไว้ก่อน กล่องกล่องเชสมันโคตรเยอะอะ เออ ผมนี่ใส่มั่วหมดเลย อะไรปนไปปนมา ปนไปปนมา แล้วเทอะไปหมด ต้นใหญ่ขนาดนี้มันมีอีกปะ โอเค ไม่มีแล้วนะ ต่อจากนี้ก็ทำฟาร์ม ทำฟาร์ม โอเค ดัตเอามาทำอะไรเนี่ย เอ้ย ผมว่าอันนี้มันน่าจะดีกว่าเนาะ เออ นี่มันดีกว่าจริงๆอะ อ๋ออันนี้มาซะ ชึบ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  ก็นี่โอ้นี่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 คือ สิ่งสำคัญ เบิร์ด ทำไมทำไม โอ้โหนึกว่าซีดมันเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ โอเคห้าโอ้โหเมื่อกี้ตกใจ โอเคฟาร์มอาหารด้วยวะไหนๆก็ฟาร์มเยอะแล้ว ฟาร์มแม่งสองอันนี่แหละ ฟืบอาจจะน่าเบื่อนิดหนึ่งครับแต่เราต้องมีอาหารในการกิน ในการกงการกินเราต้อง ต้องมีต้องมี ไม่ได้ไม่ได้ โอเคอันนี้ก็เป็น นี่ดีกว่า Alright Gold dust dust iron dust เอ่อ Gold dust gunpowder โอเค ทำไป โอเคนี่ได้ iron สามแล้วโอเคเลยอีกอันหนึ่ง เฮ้ยนี่ก็สามอันแล้วมันก็ต้องขาดอีกอันหนึ่งนี้ว่า สี่เว้ยเฮ้ย ยับ alright ตรงนี้ เอาแล้วนะฮะ คงไม่มีใครนะฮะ ขอเก็บดัดดัดอย่างสบายหน่อยนะ ขอละขอเก็บหน่อย เดี๋ยวเรามีไอ้นี่อยู่ต้อง ได้ตั้งสิบห้าอันเนี่ยเอ้ยได้ตั้งห้าอันเนี่ยไอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่ามีคนมานึกว่ามี มา โอเคต้องทำ pickaxe ครับแล้วเดี๋ยวจะไปเดินเก็บของข้างนอกไอ้นี่มั่งดีกว่า โอเค โอเคเก็บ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  ก็จะเช้าแล้วเว้ย ลุนลุงเบิกฟ้าแล้ว ไม่รู้เอาตรงนี้แล้วกัน อย่านะอย่านะแม่งมาว่ะ มาเหรอฮะมาเหรอมาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาไปเอาหน่อยดีกว่า ฮึบ จึ๊บจึ๊บโอ้นี่ iron shard กระสุนนั่นเอง โอเค Thank God เก็บดับไปเรื่อยๆเก็บดับไปเรื่อยๆเออ บอกรักเธอไป มันคงไม่พอสำหรับฉันละ โอเค ไป Sapping oh wonderful fantastic จะพูดคำอะไรดี โอเค ได้มา สิบสองอัน สุดยอดอยู่ นิดนึงนะฮะ จะขอทำนี่ก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวอาจจะมือนิดนึง อาจจะมือนิดนึงนะขออภัยด้วยฮะ เอาให้หมด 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 ต้องขอโทษจริงๆ ที่ต้องทำให้มึนหัว ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆ อึ๊บ มา ยับ โอ้ my god iron สาม iron อึ๊บ อึ๊บ อันนี้อีก อึ๊บ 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 โอเค grow go นี่เก็บเลยไม่เอา นี่เก็บด้วย เอ้ย เดี๋ยวได้ ได้อะไรมาเนี่ย โอเค อันนี้ construct อันนี้รู้สึกจะเป็น quest ที่เรายังไม่ได้นี่ เดี๋ยวมึงเก็บ มึงเก็บมาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราทำเตาแก๊สดีกว่า เตาแก๊ส เตาแก๊สเรา เตาแก๊สเรา ก็เก็บไปซิเออ โอเค โอ้ยเฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องทีละอัน ทีละอัน ลืมไป ลืมไป อย่างอีก หนึ่ง ปั๊บ หนึ่ง ปั๊บ หนึ่ง ปั๊บ ยับ พอ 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 นบ นบ พอก่อน พอก่อน เตาแก๊ส เตาแก๊ส ชับ yeah fantastic โอเค ใส่ปุ๊บ นี่นี่นี่ว่ะครึ่งหนึ่ง หก โอเค อันนี้เจ็ด อืม เฮ้ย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 โอเค นี้ต้องไว้ข้างล่างอันหนึ่งนี่ว่า โอเค นี่เป็นเจ็ด เยี่ยม ได้อะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บ เก็บของ เก็บของ แอปเปิล อันนี้เก็บ อันนี้เก็บ อันนี้มา เราต้องการอะไรอีก เอ่อ โอเค ทำน้ำก่อน เดี๋ยวอุณหภูมิเราจะตายห่าเอานะฮะ เราจะตายห่าเอาไม่เอา โอเค ฟึบ ทำอาหารก่อนดีกว่า โอเค รู้สึกว่ามันขาดอันหนึ่งได้อย่างไร มันขาดได้อันหนึ่งได้อย่างไรวะ เออเมื่อกี้มันขาดอันหนึ่งได้ไงอะเมื่อกี้ เฮ้ยมันไปไม่ได้ โอเค กิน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 โอเค เยี่ยม ฟึบย่า สอง โอเค เจ็ด หก โอ้พระเจ้าเยี่ยม ต่อไปฮะ เตาแก๊สซินด้านบน แล้วก็ iron ด้านล่างโอเคหนึ่ง iron โอ้ยพอแล้วว่ะ iron ตรงกลาง ด้านบนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิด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  เย็บ iron ซิน ครอบ ยับ เมื่อกี้ถูกแล้วนี่หว่าทำผิดเองโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย temperature เดี๋ยวเดี๋ยวอุณหภูมิกู ร้อยตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย แปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว ไม่ได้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  ลดอีกลดอีกลดอีก โอเคต้องทำผิดทำ โอเค iron เย้ ได้มาแล้วว่ะ ได้นี้มาแล้ว เอ่อ sapling โอเคเอานี้มาหนึ่ง ต้องรีบทำเราต้องรีบทำ ตอนนี้อุณหภูมิเราไม่ยังเยอะเลยอะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะฟลุกเอ่อโอเค โอเครีบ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  เดี๋ยวมันมันมันไม่ทันใจเลยว่ะ นี่ออกไป โอเควางด้านล่างนี่แปะ นี่นี่โอเค เฮ้ยคุมนะเว้ยใช้คุมนะเว้ยอันเนี้ย ต้องคุมนะ ไอ้ห่า ต้องคุมต้องคุมไม่ได้ไม่ได้ เพราะเราอุตส่าห์ทำมา หนึ่งสองสามสี่เยี่ยม อีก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  ฟึบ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 นี่ฟึบ สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเดี๋ยวติดอะไร มันไม่ติดนะโอ้โห โอ้เยี่ยมว่ะพี่แอคกูเยี่ยมมากอะ fantastic มากเลย sapling ปึ๊บ วาง เร็วเร็วเร็วโอเค เนี่ยมีมีมีนี่มันเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ โอเค มี sapling ลงไหม โอเค มี sapling หล่น ปึ๊บ ยับ เยี่ยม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  ฟึบ วาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใช้ไปหกอัน โอเค ใส่ไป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  thank god sapling หนึ่งอัน ตอนนี้ต้อง ได้เยอะๆก่อน ไม่ไหวแล้ว ใส่ อุณหภูมิร่างกายเราแม่งเริ่มไอ้นี่เรื่อยๆห้า หกเจ็ดอีกสองอัน two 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 one more time อีกนิดเดียวเอง คอหน่อยเหอะ มีเปล่าวะ อีกอันหนึ่ง โอเค ครบแล้ว อุณหภูมิ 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 อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ปึ๊บ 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 หนึ่งสองสาม โอเค เออ กินเข้าไป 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 เร็ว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  โอเค น่าจะปกตินิดหนึ่งละ น่าจะได้เข้ามานิดหนึ่ง โอเค เก็บ sapling ทำต่อ ทำต่อ ฟาร์มน้ำต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบ เร็ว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  แม่งเอ้ย ขาดน้ำไม่ได้เลย เลยขาดไอ้นี่ อุณหภูมิตัวเองแม่งร้อน ร้อนมึงร้อนเหี้ยมาก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อนอะไร อุ้ย ไอเนี่ย ใช้คุ้มมากเลยว่ะ เออ แม่งดีว่ะ มันพังยากดิ ไม่ชอบชอบ ชอบใจมากอันนี้ โคตรถูกใจบอกเลย โว้ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็ใช้ได้อยู่ ขอตัดแบบรัวๆได้ไหม เอ่อ ดะ โอเค มีดัตอยู่ รีบรีบรีบ โอเค เอาลงมา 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 เอ่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้มีไม้อยู่ ไม้ลงมา ไม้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 ลงมา ไม้ลงมา มีเปล่า มีเปล่า นู่นนู่นนู่น โอเค มีไหม มีไง โอเค มีเปล่า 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 ไม่น่ามีแล้วนะ มีปะ มีปะ โอเค ไม่มี เยี่ยม ลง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  โอเค ขอบคุณครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องๆที่รับชมนะฮะ ไว้เจอกัน episode หน้าใครที่ยังไม่กดไลค์นะ ช่วยกดด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพี่อีอีอีโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม